สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำพริกกากหมูนะคะ เทื่อแรกเด้อค่ะพี่น้อง อันดับแรกนะคะ เฮาใส่รสดีเข้าไปก่อนเลยค่ะพี่น้อง บ่รู้ล่ะว่าใส่หยัง แต่แนวมันสินัวคือรสดีค่ะพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยค่ะ ต่อมา บ่พอเด้อค่ะพี่น้อง รสดีแล้วต้องตามด้วยผงชูรสค่ะ นี่ล่ะค่ะของแท้พี่น้อง แซ่บคัก ต่อไปค่ะ พริกผงจ้า เผ็ดหลายใส่หลายนะคะ เผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยนะคะ เกลือนิดนึงนะคะ เพิ่มความเค็มจักหน่อยค่ะพี่น้อง แต่ว่าคิดว่ามันสิหลายเติบ คนๆๆ ให้เข้ากันนะคะพี่น้อง ไปลองกินของเพิ่นมันคือแซ่บแท้ซั้นนี้ค่ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใดน้อบาดนี้ ครั้งแรกอีหลีจ้า ลูกสาวกะซี้นะคะ สั่งเอานี่ เอานี่ เอานี่ใส่ค่ะพี่น้อง สั่งนะคะ เป็นตากล้องนำแล้วก็ซี้พร้อมค่ะพี่น้อง เอานี่ใส่ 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 เป็นผู้สั่งการพร้อมค่ะพี่น้อง นี่ <laughs> มีการแอบชิมค่ะพี่น้อง ตากล้องก็อยากกินค่ะ นี่เราก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป โอ้ บ่แม่นค่ะพี่น้อง หอมเจียวค่ะ หอมเจียว ใส่เบิดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้กระเทียมเจียวค่ะ พร้อมกับพริกทอดนะคะ พริกทอดค่ะพี่น้อง เครื่องเคียงนะคะ นี่ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นใบมะกรูดทอดค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ใบมะกรูดทอดนะคะ เฮาก็สิมาคนให้มันเข้ากันค่ะพี่น้อง คนๆๆ เข้าไปเลยค่ะพี่น้อง นี่หน้าตาเป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง คือไปค่ะ คือไป แต่รสชาตินี่ค่อยว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง